สวัสดีครับ เรามาดูตัวอย่างการขึ้นชิ้นงานนะครับ แล้วก็การทำ wire cut ตัด สี่แกนนะครับ ในส่วนของร่องสี่เหลี่ยมตรงบริเวณนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็จำตัวเลขตัวนี้ไปนะครับ เพื่อทำการสร้างในส่วนของตัวชิ้นงาน สาม ดี ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นก็จุดที่ผมจะวางเป็น origin ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็ทำการสร้างในส่วนของสี่เหลี่ยมด้านใน แล้วก็วงกลมด้านในนะครับ เพื่อจะทำ taper นะครับ แล้วสุดท้ายก็สร้างในส่วนของรูที่เป็นรูเจาะในส่วนของร้อยลวดนะครับ โอเคครับ เราไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ผมก็ทำการ new file ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ไปที่โมเดลนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างครับ ชื่อไฟล์นะครับ ผมไปเลือกตรงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Desktop นะครับ ผมตั้ง new folder ขึ้นมานะครับ DTM นะครับ T I R E C U T นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ ในโฟลเดอร์ของตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เป็น ex ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง part นะครับ แล้วก็โอเค ถัดมาผมก็เลือก extrude นะครับ แล้วผมก็คลิกเมาส์ปุ่มกลางสองครั้งนะครับ เขาก็จะสวิตช์เข้าในส่วนของ sketch ของ extrude นะครับ ผมเลือกสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ สร้างสี่เหลี่ยมผมก็คลิกไปที่จุดเริ่มต้นจุด point ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ค่านะครับ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็กดแท็บนะครับ ห้าสิบ enter นะครับ เราก็จะได้กรอบที่ ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย นะครับ ผมก็คลิกลงด้านล่างตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ขนาด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อย ออกมาเลยนะครับ ผมก็ดึงในส่วนของ dimension ออกมานะครับ จะได้ไม่ไม่ขวางการทำงานของเรานะครับ ถัดมาผมสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างส่วนของวงกลม ผมไปได้สี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมแบบนี้ ผมก็ดับเบิลคลิกตัวของ dimension สิบ นะครับ enter นะครับ enter นะครับ อันนี้ผมจำ dimension ได้แล้วผมก็คีย์ลงไปเลยนะครับ แล้วผมก็จับ dimension ดึงดูนะครับ นี่ค่า dimension ที่ที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ผมก็ไปที่ Rabbit Dimension นะครับ แล้วคลิกเส้นนะครับ แล้วก็คลิก Center ผมก็ได้ dimension ตรงนี้ใส่ค่าเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ โอเค ผมก็ได้ค่าครบแล้วในส่วนของ dimension ทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะจัดเรียง dimension ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ finish ออกไปนะครับ ตรงนี้ค่า distance ก็คือความหนา ยี่สิบห้า อยู่แล้ว ผมก็โอเคนะครับ ถ้ายังไม่ใช่ ยี่สิบห้า ก็คีย์เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ในส่วนของเนื้องานแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถัดมาผมต้องการทำ taper ในส่วนของด้านนี้นะครับ แล้วก็รูตรงนี้ ผมก็ไปเลือกคำสั่ง draft นะครับ ผมเลือกเป็นลักษณะ edge นะครับ เป็นแบบเลือกจากขอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของทิศทางครับ ตอนนี้เขาก็จะพุ่งขึ้นในแนวแกน Z ตามลูกศรตรงนี้อยู่แล้ว ผมก็คลิกไปที่ขอบตรงนี้นะครับ ผมเลือกขอบด้านล่างของวงกลมนะครับ ตรงนี้ก็ สิบห้า องศา ผมก็ apply ไปนะครับ แล้วก็สวิตช์ไปที่ขอบนะครับ แล้วก็เลือกขอบด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ สิบ องศานะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ผมก็จะได้องศาของหน้างานเป็นแบบนี้ละตามแบบนะครับ ถัดมาผมก็ไปใช้ในส่วนของสเก็ตนะครับ เหมือนกันครับ สวิตช์เมาส์ปุ่มกลางเข้าไปนะครับ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมา วงกลมก็ diameter สามนะครับ ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ อพอเลื่อนออกมาปุ๊บ เราก็คีย์สามเข้าไปเลย แล้ว enter นะครับ เราก็จะได้ขนาด สาม ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็อาจจะเลื่อนเมาส์ไปที่ขอบของตัวชิ้นงานนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงกลางนะครับ เราคลิกลงไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ เราก็ให้ dimension นะครับ อย่างตรงนี้ผมใส่ไปที่ สิบสาม นะครับ ตรงนี้ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ยี่สิบ นะพอดีเมื่อกี้ไม่ไม่ล็อก center นะครับ ถัดมาก็เพิ่ม dimension ผมคลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ center ของรูตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า โค้ดตรงนี้ไป อันนี้ผมก็ได้รูร้อยลวดแล้วนะครับ ผมก็ finish ออกไปนะครับ โอเค อันนี้ก็ขั้นตอนในส่วนของการทำโมเดลก็จบแล้วนะครับ ผม hide ตัวนี้ไปผมไม่ต้องการนะครับ คลิกที่ตัวโมเดลหรือว่าคลิกขวาที่โมเดลนะครับ แล้วก็สามารถ hide ได้นะครับ ซ่อนตัวเนื้องานได้นะครับ ถัดมาผมก็สวิตช์ไปที่สอง CAM นะครับ ผมก็เลือกไปที่ในส่วนของไฟล์ แล้วก็เลื่อนมาฝั่งขวาเป็น Manufacturing นะครับ เลือกเข้าในส่วนของ Y E D M นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเค ผมไปที่ในส่วนของ Geometry นะครับ อ่า ก็จะมีตัวของ Y E D M ตรงนี้นะครับ โดยปกติถ้าเกิดว่าเราสร้างไว้ตรงที่ตำแหน่งศูนย์อยู่แล้วนะครับ ตัวของตำแหน่งของ เอ็ม ซี เอส ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ของของเราเลย แต่ถ้าไม่ไม่ใช่ก็สามารถที่จะคลิกไปที่ตำแหน่งอื่นได้นะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์แล้วผมก็โอเคนะครับ ถัดมาก็ Workpiece ครับผม ดับเบิลคลิก Workpiece ขึ้นมาแล้วก็เลือกตัวของ Part นะครับ เลือกตัวชิ้นงานเข้าไปนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ อ่า ก็คือเลือก Specify Part ตรงนี้แล้วก็เลือกตัวชิ้นงานนะครับ แล้วก็โอเคแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็โอเคออกมานะครับ ถัดมาก็ในส่วนของลวดนะครับ ผมก็ไปที่ส่วนของหน้าต่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีสี่หน้าต่างนะครับ ไปที่หน้าต่างของ Tool นะครับ หน้าต่าง Tool แล้วก็เลือก Create Tool ขึ้นมานะครับมันก็จะมี Tool Y D M E D M อยู่แล้ว ผมก็โอเคออกมา ก็ diameter ของลวดก็คือ ศูนย์จุดสอง อยู่แล้ว แล้วก็โอเคนะครับตอนนี้ผมไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ถัดมาก็ในส่วนของโปรแกรมนะ ผมก็ create Program นะครับ อันนี้เราต้องการตัด loop ด้านในตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็นลักษณะของ internal trim นะครับ เลือกวางที่โปรแกรมใช้ลวด Y นะครับ แล้วก็ workpiece นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Y method นะครับ โอเคนะครับ นะ ในส่วนของ method ผมอาจจะไม่ได้ไปตั้งนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำแค่ loop เดียวให้ดูนะครับ ถัดมาก็ในส่วนของ ตัวแรกก็คือ loop ของการตัดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เนื่องจากเป็น สี่ แกนนะครับ เราเข้าไปปุ๊บ เราก็เลือกเปลี่ยนตรงนี้เป็น สี่ แกนนะครับ เราจะเลือกเป็นแบบ top face ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น side face ก็ได้นะครับ top face ก็จะคลิกง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็น side face เนี่ยเราก็จะต้องคลิกไปเรื่อยๆทีละ face อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น top face นะครับ top face แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเราตัด loop ไหนนะครับ ก็คือเมาส์เราใกล้กับ top face แล้วก็ขอบของตัวไหนนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเลือกตรงนั้นเลยนะครับ ผมเลือกใกล้ตรงนี้ครับ คลิกปุ๊บนะครับ เขาก็จะเลือกตัวนี้ให้เราเลยนะครับ ถัดมานะครับ เราต้องการอะไรอีก เราต้องการ lead in lead out ที่ตัวของ center ของ loop ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า เรา เลือกเข้าไปตรงนี้นะครับ customize boundary ตรงนี้ เขาจะมีในส่วนของ control point นะครับ เราเลือกไปที่ point ตรงนี้นะครับ เราเลือกไปที่ point เสร็จปุ๊บ เราก็บอกว่าเราจะร้อยลวดตรงไหนนะครับ เราก็ specify นะครับ เปลี่ยน none เป็น specify ปุ๊บ แล้วเราก็บอกว่าเราร้อยลวดที่ center ของตรงนี้นะครับ lead in นะครับ จริงๆจะ lead in ก็คือจุดที่เราจะเข้า จะเข้าตรงนี้ จะเข้าตรงนี้ อะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะ lead in ได้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้เขาจะเข้าจุดที่ใกล้อยู่แล้ว ก็คือเขาจะวิ่งตรงเข้าไปตรงนี้อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยไม่เลือกในส่วน lead in แล้วกันนะครับ ถัดมาก็ในส่วนของ retract นะครับ ก็คือตัดเสร็จปุ๊บก็ให้วิ่งออกมาที่จุด center นี่เหมือนกัน อะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะได้สอง จุดเข้าลวด แล้วก็จุดที่เดินถอยออกมานะครับ โอเคนะ แล้วก็โอเคออกมาอีกทีนึง ถัดมานะครับ ในส่วนของ การตัดนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นซิงเกิลนะครับ ผมเลือกเป็น rough แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ ผม generate ให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเดินแบบนี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเดินแบบนี้นะครับ เดินเข้า cut เดียวแล้วก็เดินออกมานะครับ เดิน overlap ตรงนี้แล้วก็ออกมานะครับ ส่วนนี้เราต้องการอะไรอีกนะครับ เราก็ต้องการในส่วนของ cutting parameter ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ ยี่สิบห้า อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือความหนาของ เนื้องานตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเนื้องานเราหนากว่านี้เราอาจจะเพิ่มเข้าไปตามเนื้อค่าเนื้องานของเรา ถัดมาก็ทิศทางการเดินอะไรครับ ต้องการเดินตาม tool สวน tool หรือว่าเดินไปกลับอะไรเงี้ย อันนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ถัดมาค่า overlap ก็คือค่าตรงนี้นะครับ ที่ที่เขาเดินเลยมาตรงนี้ เราต้องการเพิ่มไหมอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะตัดเป็นหลาย cut ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น tan two อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ค่า intro outro ก็คือค่าความละเอียดเวลาที่ถ้าเกิดว่าการเข้าโค้งอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะใส่เป็นจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ ผมอันนี้เป็นเส้นตรงธรรมดานะครับ อาจจะผมใส่จุดศูนย์หนึ่งนะ โอเคนะถ้าเกิดเราต้องการความละเอียดสูงเราก็โดยปกติก็ควรจะใส่ที่เป็นจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของ non cutting move non cutting move มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ พอเขาตอนตอนเข้าเนี่ยเขา ร้อยลวดเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเดินมาตรงนี้แล้วก็วิ่งเข้าไปอะไรเงี้ยนะก็คือความยาวของพวกอ่า custom distance อะไรพวกนี้มันมันยังยาวอยู่นะครับ ผมก็จะลดตรงนี้ลงแล้วกันครับ สมมติว่าผมลดตรงนี้ลงที่ เหลือ หนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิลนะครับเราลองโอเคออกมานะครับเราลอง generate นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะวิ่งเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าเนื้องานนะครับนะก็สามารถลดตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าการเข้าการออกต้องการเปลี่ยนเป็นโค้งอะไรเงี้ยครับก็สามารถเปลี่ยนตรงช่วงนี้ แล้วก็ใส่ค่าลองเปลี่ยนใส่ค่าดูนะครับ ถัดมาก็ retract เหมือนกัน ถ้าต้องการไม่เหมือนกับตอนเข้าก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ ถัดมาในส่วนของ avoidance นะครับ avoidance อันนี้ก็ from point มาจากที่ไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องใส่นะครับ ถัดมาก็ cutter compensation นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ออกนะครับ ก็คือ after lead out นะก็คือเหมือนกับเดินถอยมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ปลด จี ซี หนึ่งไป จี ซี ศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครต้องการใส่ค่า H หรือว่าค่า D ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ stop นะครับ stop point ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเวลาที่วิ่งมาก่อนที่ลวดจะขาดอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเรา specify ไปปุ๊บ มันก็จะมี option ตรงนี้นะครับ ให้เรา stop เลยไหมอะไรเงี้ย stop ที่ กี่มิลก่อนที่จะ ตัดอะไรเงี้ย อาจจะเจอ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ก่อนที่จะตัดอะไรเงี้ยนะครับนะหรือว่าอันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะครับ โอเค ถัดมาก็ในส่วนของ feed นะครับ feed ผมก็เปลี่ยนเป็น all move นะครับ unit อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ใส่ตรงนี้ไปลูกค้าต้องการเท่าไหร่อะไรเงี้ย สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า และบิดศูนย์นะครับ โทษที Approach เข้าไป สองจุดห้า นะครับ Lead in สองจุดห้า นะ Lead out สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ departure ที่ แปด อะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ generate นะผมก็จะได้ toolpath ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็วนออกมา โอเคนะครับ อันนี้ผมลองโพสให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ผม browse post นะครับ ไปที่ Mitsu wire cut สี่แกนนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ผมจะตั้งชื่อออกไปนะครับ ผมก็อยู่ในนี้แล้วกันนะครับ เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ทำการโพสต์โอเคออกมานะครับ ผมก็จะได้ G code ออกมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมี เอ็ม สองศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดินตามค่า ยู วี ตรงนี้ออกมานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ลอง ศึกษาแล้วก็ลองลองทำตามดูนะครับ ถ้าติดปัญหาอะไรก็โทรมาสอบถามได้ โอเค ขอบคุณครับ